มาไทยมุกควายกันดีกว่าแต่กูไปก๊อปเขามานะ
อ้าวไอ้ขี้ก๊อป
จังหวัดอะไรตั้งจากอาหารญี่ปุ่น
แล้วกูจะไปรู้ไหมคะ
อุด้งไง
เขามีแต่อุดรโว้ย
เฮ้ยโอ้ยกูโดนมากี่รอบแล้ววะเนี่ย
ตาหนูบ้างจังหวัดอะไรชอบวิ่ง
จังหวัดอะไรงั้นเหรอ
บุรีรัมย์ค่ะ
เขามีแต่บุรีรัมย์เว้ยฮะโอ้ยตากู สัตว์อะไรหัวร้อนที่สุด
สัตว์เอ้ยแพ้เกมอีกแกไงล่ะรู้ทันนะ
สัตว์เอ้ยโดนตบมุกได้
ปลาอะไรอันตรายที่สุด
เมกาโลดอนมั้ง
ปลาหัวไอ้
หยาบเกินไปเลยเว้ยเฮ้ยกูผิดอะไรวะเนี่ย จังหวัดอะไรน่ารำคาญ
หนูจะไปรู้ไหมคะ
จังหวัดจะกรอนตอนนอน
เขามีแต่สกลนครโว้ย
ฮะเฮือเฮือเฮือ
เจ็บชิบหายเลย จังหวัดอะไรหลบแทบไม่ทัน
ปาตีนไงเฮ้อง่ายๆ
ปาจานบุรี
ทำกูเครียดไม่เว้นแต่ละคลิปเลยนะมึงอ่ะฮะโอ้ยแล้วทำไมยิงกูเนี่ย มามามุกสุดท้ายแล้ว
จัดมาเลยค่ะ
จังหวัดอะไรสาวขายบริการเยอะ
โอ้โหถามซะเสื่อมเลยหนูไม่รู้ค่ะ
กะหรี่เขามีแต่กระบี่โว้ย
เขา
เม็นแรกเฮือ
เอื้อ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดเก้าอี้ด้วยล่ะ
นี่กูต้องตบมุกให้มึงไหมเนี่ย